น้องครับน้องครับ น้องคิดว่ามือถือ REDMI เครื่องเนี้ยกับมือน้องเนี่ยอะไรจะทนความเย็นได้นานกว่ากัน
ก็ต้องมือผมอยู่แล้ว
มือหนูอยู่แล้วค่ะพี่
นี่
มือหนูอยู่แล้ว
มือหนูอยู่แล้ว
ใช่
มั่นใจขนาดนั้น
มั่น
เราไปดูกัน เดี๋ยวจะให้น้องนะครับ จุ่มมือลงไปในน้ำแข็งพร้อม REDMI 30 วิดูที่ว่าใครจะทนได้นานกว่ากัน พร้อมไหม
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้ว 3 2 1 จุ่มได้เลย จุ่มเลย จุ่มเลย จุ่มไปสุดเลย จุ่มไปสุดเลย เออ นั่นแหละ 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 เอ้ย หน้าออกสีแล้ว ออกสีแล้ว โอเค 10 วิผ่านไปแล้ว ครึ่งทางแล้วไอ้น้อง หน้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว 10 วิ 10 วิสุดท้าย สบาย สบายใช่ไหม ไม่ไหวแล้ว <laughs> ยังไหวอยู่ไหม ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เอา4 3 2โอ้ย เอาขึ้นก่อน เอาขึ้นก่อน 2 1 โอเค เป็นไงครับ
เย็น
ลองดูว่าเครื่องมันยังใช้ได้อยู่เปล่า อ่ะ ลองสไลด์ดูครับ นี่
ได้ปกติ
ยังใช้ได้ โอเค กดแอปได้ มือยังสั่นอยู่เลยอะลองกดเข้าแอปหน่อย โอเค ลองดูกล้อง นี่ยังใช้ได้นะ และนี่คือ Redmi Note 15 Pro 5G รุ่นใหม่ ที่ comeback มาพร้อมความแกร่งแบบไททันป้องกันถึง 7 ชั้น สามารถทนตกกระแทกได้ถึง 2.5 เมตร กันน้ำ 24 ชั่วโมงที่ความลึก 2 เมตร แถมตัวแบตเตอรี่ยังอึด 6,580 มิลลิแอมป์มีอายุการใช้งานได้ยาวถึง 6 ปี และยังมีชาร์จไว 45 วัตต์อีกด้วย ตัวนี้มีให้เลือกด้วยกันถึง 3 สีเลยทีเดียว ใครที่สนใจจับจองเครื่องนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ตามร้านจำหน่ายมือถือชั้นนำหรือช่องทางออนไลน์ได้เลย